วัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับแล้วก็สุขสันต์วันเกิดชาวราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Hierophant นะครับจะเห็นภาพของการนั่งสมาธินะครับหรือว่าการที่เหมือนกับความผูกพันความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆที่กำลังทำด้วยกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับคุณเคยทำดีกับใครสักคนหนึ่งไหมครับและเหมือนกับถ้าเกิดเขาหลับตาเนี่ยเขาก็คงจะจำได้ว่าคุณเคยทำอะไรเพื่อเขาบ้างเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าความรักที่คุณทำไปเนี่ยสิ่งดีที่คุณเคยทำลงไปในเกี่ยวข้องกับความรักใดๆก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับมันสะท้อนกลับมาหาคุณเอง ขอทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านในช่วงนี้เหมือนคุณนิ่งสงบเหมือนคุณเหมือนกับใจเย็นขึ้นเหมือนคุณรู้สึกเหมือนกับอยู่ในที่ของเรามากขึ้นเริ่มรู้สึกดีมากขึ้นรู้สึกเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นหลายคนอาจจะเหมือนกับเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธินะครับหรือทำจิตใจให้สงบหรือคิดดีทำดีมาตลอดเกี่ยวข้องกับความรักเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าอะไรครับ คุณจะได้รับความรักที่เป็นพระราชาถือเหรียญหรือว่า King of Pentacles หมายความว่าคุณจะพบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีความมั่นคงถือเค้กวันเกิดมานั่นหมายความว่าในเดือนวันเกิดของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยของขวัญวันเกิดคุณอาจจะพบเจอความรักที่มีคุณค่าความรักที่เขาเรียกอะไรความรักที่เขากลับมาทำดีกับคุณกลับมาคืนดีกันกลับเห็นคุณค่าคุณหรือเขานึกถึงวันเดือนปีเกิดคุณได้ก็เลยกลับคืนมาหรือนึกถึงสิ่งดีๆที่ Hierophant ที่คุณทำเอาไว้ก็เลยกลับมาเพราะฉะนั้นทั้งหมดของไพ่สองใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าคนรักที่เลิกลากันไปหรือคนรักที่มีปัญหากันไปหรือความรักของคุณในตอนนี้เนี่ย จะตอบเลยว่าคุณได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาคุณจะพบเจอความสุขคุณจะได้รับของขวัญวันเกิดเป็นการที่เหมือนกับพบเจอความรักที่มัน ความมั่นคงความจริงจังจริงใจจากผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนที่เขาถือเค้กวันเกิดมาหาคุณน่ะการเฉลิมฉลองความรักครั้งใหม่การเฉลิมฉลองความรักที่เราทำดีมาตลอดเวลาหรือทำดีหรือรักแท้หรือว่าเชื่อมั่นเชื่อใจใครมาตลอดเวลาเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาคุณเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ครับ คิงถือเหรียญขอตอบเลยว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะเป็นดูเป็นเหมือนกับคนที่ใช้อารมณ์ไปบ้างดูเหมือนกับคนที่นิ่งเฉยไปบ้างเย็นชาไปบ้าง ในส่วนของพระราชาถือเหรียญแต่เขาจำได้นะว่าคุณเกิดเดือนนี้เขาจำได้นะว่าคุณเคยถือแก้วเหล้านะครับเคยนอน หลับตานั่งสมาธิกับเขาเคยทำสิ่งดีๆเคยทำบุญร่วมบุญกันมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เห็นไหมครับว่าถือแบบเค้กวันเกิดมานั่นหมายถึงว่าผมขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าใดๆก็ตาม ขอตอบเขายังจำได้ครับ เขายังจำสิ่งดีคุณทำให้เขาได้เขายังจำรู้สึกความดี เห็นคุณค่าจำวันเกิดคุณได้นึกถึงคุณได้คิดถึงคุณนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยในใจลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังรักคุณอยู่เพราะเห็นไหมครับว่าเป็นบ้านเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่มันสงบอะนะครับร่มเย็นที่เขาต้องกลับมาหาเสมอมาเลย แต่ใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอะไรครับไพ่ใบต่อมา Page of Wands หรือเด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มอยู่ได้แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเขาจากเราไปนานแล้วเราทำดีกับเขาจนเหมือนกับเราออกมาแล้ว ออกมาเดินทางไปต่อของเราแล้วอาจจะเป็นการเดินทางเรื่องของการขนของไปเที่ยวไปอยู่ที่ของเรา เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเหมือนกับทำดีมากพอทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้รักเขามากที่สุดแล้วทำเพื่อเขาจนเขาเหมือนกับรู้ถ้าเกิดเขาจะรักอ่ะเขาต้องรู้ตัวเขาเองเราคิดแบบเนี้ยเราเชื่อว่าเขาต้องรู้เราเชื่อว่าคนรัก ของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณเชื่อนะครับว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะรู้ตัวของเขาเองเขาจะจำได้เขาจะนึกถึงคุณเองนะครับเขาจะกลับมาหาคุณเองเขาจะรักคุณเองถ้าเขาจะรักโดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเหมือนคุณออกมาอยู่ในที่ของคุณแล้วออกเดินทางท่องเที่ยวหรืออาจจะเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องงานหรือมีชีวิตที่มีความสุขนะครับเพราะเราคิดว่าเราทิ้งสิ่งที่เราทิ้งเอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่มันเหมือนกับที่เราทิ้งเอาไว้เนี่ยมันคือเหมือนกับคนที่ตัวเปล่าเดินออกมาหมายความว่า เราทิ้งทั้งเงินทิ้งทั้งทองทิ้งทั้งการช่วยเหลือทิ้งทั้งความรักที่จริงใจ นะครับอย่างน้อยมันคือความบริสุทธิ์ใจความดีงามที่เราทำเพื่อใครสักคนมาตลอดเลยที่ผ่านมาเนี่ยถึงยอมเดินออกมาไง ถึงเดินออกมาไงครับในตอนนี้ เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนตอนนี้คุณเริ่มมีความสุข เริ่มเหมือนกับมองเห็นหนทางของตัวเองแล้วเริ่มเจอเส้นทางของตัวเองแล้วเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มเดินออกมาไกลแล้ว เริ่มเจอทางที่ไปต่อเรื่อยๆแล้วบนเส้นทางที่มีความสุขมีต้นไม้มีภูเขามีใบหญ้าแล้วเราเหมือนกับคนที่ออกเดินทางอีกครั้งนึงอย่างเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับไม่ต้องหันกลับไปอีกอะ เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าทำนายดวงตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบเนี้ย ความรักความดีที่คุณทำเนี่ยคนรักจะกลับมาเพราะความรักความดีที่คุณทำเอาไว้แต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งหรือว่าตัดสินใจที่จะไม่กลับไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ของเขาก็ยังจำคุณได้อยู่นะครับเขาก็ยังตามคุณมาอยู่แต่คุณอาจจะเดินหันหลังไปไกลแล้วหมายความว่าเด็กถือไม้เท้าคุณอาจจะเป็นดวงชะตาที่มีคนเข้ามาคุย หรือเริ่มความสัมพันธ์ที่มีความสุขหรือเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆที่รู้สึกดีกว่ารู้สึกเหมือนกับเป็น passion ใหม่ๆเช่นการออกเดินทางเช่นการท่องเที่ยว นะครับเช่นการทำงานเช่นโฟกัสเรื่องงานหรืออาจจะเหมือนกับมีคนเข้ามาจีบเข้ามาสนใจเราเป็นคิงถือเหรียญนะ เป็นของขวัญวันเกิดของคุณที่เหมือนกับพบเจอผู้ชายที่เขาเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือทำให้เรามีความสุขอยากจะจับมือเราแล้วก็เดินทางไปกับเราอะ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณจะพบเจอความรักที่มันดี นะครับมีดวงที่มีเสน่ห์มากขึ้นมีคนเข้ามาจีบเข้ามาสนใจเข้ามาดูแลประมาณนั้น แต่ไพ่ใบต่อมาพอคุณจะไปนะไพ่ใบต่อมานะครับพอเราจะไปพอเราเริ่มรู้สึกว่าอยู่ได้แล้วหรือเหมือนกับออกเดินทางหรือว่าโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องเงินละหรือออกเดินทางในตามชีวิตของเราหรือตามบนเส้นทางของเราเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับคือ The Emperor อะ หมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณมักจะเจอผู้ชายคนนึงที่เขาเหมือนกับดูเหมือนกับเย็นชานิ่งๆนะครับดูเหมือนกับไม่สนใจไม่แคร์เราอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์คิดว่าเขาต้องอยู่เหนือเราไม่ยอมแพ้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเขาเห็นแผนที่อยู่แล้วเขารู้ทางกลับบ้านอ่ะเขารู้ว่าคุณจะไปไหนเขารู้ว่าคุณอยู่ที่บ้านเขารู้ชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะเดินตามคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้น Emperor ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนเขารู้นะว่าคุณยังอยู่ที่เดิมเหมือนเขารู้นะว่าคุณยังรอเขาอยู่เหมือนเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอ่ะเพียงแต่เขาเหมือนกับคนที่เหมือนกับอีโก้ ทำอะไรไปด้วยอารมณ์แต่เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวเขารู้ทางกลับบ้านเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอง เพราะฉันทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังพอที่จะให้อภัยเขาหรือว่าต้องการเขาอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมครับจากคนที่นั่งอยู่บนลังสีทองกลับกลายเป็นนั่งอยู่บนลังสีไม้แล้วก็เหมือนกับมีหินไปหมดเหมือนและแห้งแล้งไปหมดแล้ว เขาถึงจะนึกถึงคุณได้เพราะฉันขอตอบเลยครับ Employer คนนี้ผู้ชายคนรักของชาวราศีพิจิกท่านหรือผู้หญิงก็ตาม เขาจะนึกถึงชาวราศีพิจิกก็ต่อเมื่อเขาเจ็บเขาแห้งแล้งเขาลำบากเขาไม่เหลือใครเขาจำทางกลับบ้านได้ทันทีจำคุณได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะจำคุณไม่ได้ในตอนนี้ นะครับ คิดว่าไม่ยอมคุณคิดว่าเหมือนกับเอาชนะคุณได้คิดว่าเหนือคุณคิดว่าทำอะไรไปตามอารมณ์คิดว่าทำตามสิ่งที่ต้องการของตัวเองหรือว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยหรือไม่นึกถึงจิตใจคุณเนี่ยแต่ไพ่เป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานึกได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลำบากเขาไม่เหลือใครแล้วเนี่ย เขาจะนึกถึง The High Priestess ครับ The High Priestess ก็เหมือนกับชาวราศีพิจิกท่านเลยผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งถามลูกแก้วนั่งดูดวงตลอดหรือนั่งดูดวงอยู่ตอนนี้เลยว่าคนรักของเราเนี่ยจะกลับมาไหมขอตอบเลยครับเนี่ยไพ่ใบนี้คือภาพของแม่มดกำลังพยากรณ์เลยว่าทั้งรูนทั้งไพ่ทั้งลูกแก้ววิเศษ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอย นะครับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองเนี่ยแหละ เขาจะกลับมาตามที่คุณรู้สึกเขาจะกลับมาตามคำพยากรณ์ความรักความรู้สึกของคุณเลยใครที่ดูดวงมานานแล้วคิดว่าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาสมดังใจคุณแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเป็น The High Priestess ใบนี้ผมขอตอบแบบนี้เลยนะกันในข้อ2ว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยทนกับเขาได้รอเขาได้เขากลับมาหาคุณเนี่ยคุณก็จะใจอ่อนเขากลับมาหาคุณเนี่ยคุณก็รักเขาอีกเพราะ The High Priestess หมายความว่าผู้หญิงคนที่ยังรู้สึกอยู่ ยังรู้สึกเหมือนกับเชื่อว่าเขาจะกลับยังรอเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ยังดูดวงอยู่เลยคบกับใครก็ตามเราต้องคบคนที่เขาไม่ต้องมานั่งให้เราดูดวงว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าจะรักเราหรือเปล่าจะเป็นคู่แท้เราหรือเปล่า จะชัดเจนจะมาหาจะมาเจอเราหรือเปล่า คบกับใครไม่ต้องมานั่งดูดวงไม่ต้องมานั่งรอประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้มันขึ้นหมายความว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยผมขอตอบด้วยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับว่าคุณเนี่ยอยากจะยอมให้เขาเนี่ยทำร้ายคุณหรือว่ายอมให้เขากลับมาหรือเปล่า เพราะเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับเขาทำร้ายเราบ่อยรู้สึกเหมือนกับทิ้งเราไปแล้วเหมือนกับเป็นของตายอ่ะไม่เหงาไม่มาใช่ไหมไม่มีใครแล้วถึงจะมามีปัญหาถึงจะมาหาเราเพราะฉะนั้นขอทำนายเลยครับเขาอาจจะกลับมาหาคุณเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ว่าคิดว่าจะกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หรือคิดว่าจะทำอะไรกับเราแล้วก็ยอม และก็คิดด้วยนะว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมาเพราะขอความช่วยเหลือหรือกลับมาเกี่ยวข้องกับการที่เราเคยค้างคาเคยค้างความรู้สึกหรือว่ามี อะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับแผนที่ผ่านมาความดีที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์นั่นแหละนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือว่าไพ่2เหรียญ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับคุณเนี่ยตอนนี้เริ่มออกมายืนได้ตัวขาของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะชั่งใจแล้ว เพราะฉันขอตอบเลยว่านี่คือไพ่ของการแนะนำว่าเราควรจะใช้เวลาสำหรับใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปไม่เกิน2เดือน3เดือนหรือใน6เดือนเนี่ยเราควรจะใช้เวลาในการปรับความเข้าใจในการให้อภัยในการลองคุยกับเขาดูได้แต่อย่าเพิ่งไปยอม แต่อย่าเพิ่งไปเชื่อใจกันมากเกินไปอย่าเพิ่งไปทำเหมือนเดิมอย่าเพิ่งไปเหมือนกับทุ่มเทมากเกินไปหรือยอมให้เขาทำลายอีก เพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญไปเนี่ยว่าถ้าเกิดใครเลิกไปไม่เกิน2เดือนถึง6เดือนยังพอปรับความเข้าใจยังพอพูดคุยกันได้ แต่ถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน2ถึง6เดือนเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเรายืนอยู่ได้แล้ว นะครับเรายืนอยู่ได้ตัวของเราเองแล้วตอนนี้สมดุลแล้ว ตอนนี้เรามีตัวเลือกตอนนี้เรามีความสุขแล้วตอนนี้เรามีเรื่องงานเรื่องเงินไม่ต้องกลับไม่ต้องเป็น High Priestess ไม่ต้องกลับมาร้องไห้ไม่ต้องกลับมาดูดวงแล้วใครหลายคนเป็นแบบนั้นก็ขอตอบเลยว่า passion ชีวิตของคุณกำลังจะไปได้ดีมีความสุขนะครับตอนนี้กำลังจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบด้วย สำหรับคนรักเก่าที่เลิกราไปไม่เกิน 2-6 เดือนขอตอบเลยว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขาจะกลับมารักคุณเองแต่ถ้าเกิดเลิกรากันไปก็ต้องลองตัดสินใจดูว่าเนี่ยเรายังจะไปเป็นผู้หญิง The High Priestess อยู่หรือเปล่ายังเชื่อใจยังไว้ใจเขายังรักเขาเนี่ยได้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ของชาวราศีพิจิกเดือนพฤศจิกายนแล้วก็การแนะนำกันนะครับ กับไพ่3ใบนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Star เข้ามาหมายความว่าตอนนี้อะไรที่มัน fail ที่สุดอะไรที่มันเคยเสียใจเคยร้องไห้อะคุณเคยจมอยู่กับรอยน้ำตาคุณเคยนอนร้องไห้ น้ำตามันเคยจมอยู่กับคุณน่ะมันเคยเปียกปอนไปด้วยน้ำตาความเสียใจอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณ The Star หมายความว่าคุณเริ่มฟื้นฟูแล้ว ขอทำนายเลยว่าชาวราศีพิจิกท่านตอนนี้คุณเด็กถือไม้เท้าแล้วก็ The Star เลย ดวงมีค่ามากขึ้นดวงมีเสน่ห์มากขึ้นดวงตอนนี้เริ่มมีคุณค่าตัวเอง เริ่มหายเจ็บหายเสียใจรักษาตัวเองแล้วกลับมามีเสน่ห์เห็นไหมครับแต่งหน้าแต่งตัวจากคนที่ไม่เคยดูแลตัวเองจากคนที่ไม่เคยมีคุณค่าเป็นของตายเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มเห็นคุณค่าเขาเริ่มสนใจคุณแล้วคุณเริ่มเป็นดวงดาวที่มีส่องแสงสว่างแล้ว ขอทำนายเลยครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณเริ่มมีแสงสว่างคนรักเริ่มเข้ามาสนใจคนรับความรักคนรักความรักนะครับเริ่มเข้ามาเห็นคุณค่าเริ่มเข้ามาดูคุณแล้วเริ่มเข้ามามองคุณแล้วว่าตอนนี้เอ้ยทำไมคุณดูดีขึ้นทำไมคุณเหมือนกับ ดูดีขึ้นหรือว่ามีเสน่ห์มากขึ้นหรือว่าเหมือนกับ น่าค้นหามากขึ้นหรือมีค่ามากขึ้น มันไม่ใช่เพราะอะไรหรอกความดีความรักที่คุณมอบให้กับเขานั่นแหละนะครับไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ขึ้นมาใบนี้เลย Wheel of Fortune หรือว่า The Wheel of the Year ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าวงล้อแห่งโชคชะตา หมายถึงอะไรถ้าเกิดใครเลิกราไม่เกิน1ปียังไงก็จะกลับมาพูดคุยยังกลับมาติดต่อกันเรื่องผลประโยชน์ยังกลับมาติดต่อพูดคุยกันอยู่อาจจะมีที่มันค้างคากันเอาไว้ แต่คุณเนี่ยยังพอมีเวลาให้เขาอยู่หรือเปล่าคุณอยากจะให้เวลาเขาอีกหรือเปล่าหรือมันหมดเวลาแก้ตัวหรือมันหมดเวลาแล้วระหว่างเราสองคน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาแนะนำครับ2เหรียญแล้วก็ Six of Swords 6ดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าถ้าเกิดใครเลิกราไปเกิน2เดือนถึง6เดือนเนี่ย คุณอาจจะใช้เวลากับตัวเองได้แล้วคุณอาจจะมีความสุขแล้วอย่ากลับไปอีกเลยอย่ากลับไปเจ็บปวดอีกเลยอย่ากลับไปอยู่บน3คนอีกเลย เพราะฉะนั้น6ดาบใบนี้บอกว่าอาจจะเป็นการปัญหาความรักที่เป็นเรื่องของคน2คน3คน ที่เหมือนกับเราอาจจะเป็นส่วนเกินในชีวิตเขาหรืออาจจะไปซ้อน3แล้วตำรวจมันจับอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของคนสองคนถ้าเป็นคนที่3เนี่ยคนสุดท้ายก็ต้องเจ็บต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องไปต้องเจ็บต้องเสียใจหรือไพ่6ดาบเป็นอยู่ว่าถ้าเกิดเขาไม่อยากให้เราไปต่อกับเขาอะเหมือนเราอยากจะไปต่อกับเขาอยู่คนเดียวเนี่ยหรืออยากจะขึ้น ไปเดินทางไปกับเขาต่อหรือตามเขากลับมาเนี่ยแต่เห็นไหมครับผมว่าเราเป็นเหมือนกับส่วนเกินยังไงก็ต้องตกอยู่ดียังไงก็ต้องถูกทำร้ายเสียใจอยู่ดีถึงบอกไพ่6ดาบเป็นว่าจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเกิน6เดือนปุ๊บเนี่ยอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขามองว่า สิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยมันเกินให้อภัยถ้าเกิดคิดว่าเขาทำกับเราเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่มีค่าอะไร นะครับหรือเขาไม่ต้องการอย่ากลับไปหาเขาเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกว่า Ten of Wands หรือ10ไม้เท้า ขอทำนายว่าความรักของคุณครั้งนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับรู้สึกเหมือนกับแบกปัญหาอยู่รู้สึกเหมือนกับเหนื่อยเหลือเกินตอนนี้ยังเหนื่อยๆตอนนี้เหมือนคนที่หมดแรงเหมือนคนที่เหมือนกับหมดความพยายามแล้ว แต่10ไม้เท้าไพ่นี้ว่าพยายามด้วยตัวของตัวเราเองเถอะที่จะอะไร บทสรุปความรักครั้งนี้หมายความว่าพยายามเพื่อตัวเองในการที่จะยืนต่อไปในการก้าวเดินต่อไป นะครับเดี๋ยวไม้เท้าที่คุณแบกเอาไว้เนี่ย มันก็จะออกไปเองมันก็จะทำให้เราหายเหนื่อยเองเมื่อถึงปลายทางอ่ะเพราะฉะนั้นพยายามยืนด้วยขาของเราพยายามอดทนด้วยตัวของเราเองพยายามผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจ นะครับผ่านครั้งนี้ไปให้ได้เกิน6เดือนเป็นต้นไปหรือเกิน1ปีเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่ เดอะสตาร์เด็กถือไม้เท้าแล้วพบเจอความสุขพบเจอความรักหรือตอนเนี้ยเดือนพฤศจิกายนเนี้ย คุณอาจจะมีชีวิตที่มีความสุขเจอมีคุณค่ามีเสน่ห์ นะครับมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาจีบมี passion เรื่องของการงานการเงินที่ดีขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมาตอนนี้คุณยืนได้ด้วยขาของตัวเองแล้วอาจจะมีความเหนื่อยอยู่นิดหน่อยหรืออาจจะเหนื่อยอยู่ตอนนี้แต่เห็นไหมครับผมว่าพยายามก้าวเดินต่อไปให้ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะครับให้สู้ๆนะกัน ไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีพิจิกหลายๆท่านว่า Brother and Sister แล้วก็ Transformation ขอทำนายเลยว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเป็นเหมือนกับน้องเป็นเด็กเป็นน้องสาวเขาแล้วเขาเป็นพี่ชายคุณแต่ transformation หมายความว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนร่างการสลับร่างกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะกลายเป็นคุณที่มา ต้องการคุณต้องมานั่งคิดถึงคุณต้องมานั่งอยากได้หรือเสียดายคุณ นะครับต่างที่เราเคยเสียดายเขาร้องไห้เสียใจเจ็บปวดเพราะเขาเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่หึงหวงต้องการคุณวิ่งตามคุณแล้วก็หาทางกลับมาหาคุณเองอะนะครับก็ขอทำนายไว้แบบนี้เลยก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ